สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานวิชา EL สองหนึ่งสี่ นะครับ ชื่อเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ บทนำคลื่นอัลตราโซนิกถูกนำมาใช้ในหลาย ๆ ด้าน ทั้งด้านการแพทย์ การทำความสะอาด การทดสอบวัสดุ ระบบรักษาความปลอดภัย การสื่อสาร และในอุตสาหกรรมต่าง ๆ นะครับ อัลตราโซนิกคืออะไร คือเซ็นเซอร์วัดระดับ Level Sensor ประเภทอัลตราโซนิกหรือ Ultrasonic Sensor เป็นเซ็นเซอร์ที่ต้องอาศัยหลักการสะท้อนคลื่นความถี่อัลตราโซนิกในการตรวจจับวัตถุต่างๆ อัลตราโซนิกเซนเซอร์นั้นจำเป็นต่อจำนั้นจำเป็นต้องอาศัยตัวกลางในการเดินทาง เช่น อากาศ แก๊ส หรือของเหลว จึงทำได้ อัลตราโซนิกเซนเซอร์สามารถใช้งานตรวจจับวัตถุได้หลากหลายชนิด ซึ่งที่มีสถานะของเหลวโดยเป็นสารเคมีหรือมีความหนืดสามารถใช้อัลตราโซนิกเซนเซอร์ในการตรวจจับได้ อัลตราโซนิกเซนเซอร์มีความถี่ไปตั้งแต่ สองหมื่น เฮิรตซ์ขึ้นไป ซึ่งเป็นความถี่ที่สูงเกินกว่ามนุษย์จะสามารถรับรู้ได้โดยการคำนวณระยะของคลื่นอัลตราโซนิก องค์ประกอบสำคัญของอัลตราโซนิกนะครับ คลื่นอัลตราโซนิก ตัวแปลงอัลตราโซนิก เครื่องขับเคลื่อน การสะท้อน การหักเห การเปลี่ยนแปลงพลังงาน การประมวลผลสัญญาณ สัญญาณที่สะท้อนกลับ ตัวอย่างการใช้งานนะครับ เซนเซอร์อัลตราโซนิกสามารถใช้ในการตรวจจับการเคลื่อนไหว หรือการเข้าใกล้ในพื้นที่ที่ต้องการป้องกัน เช่น รอบๆบ้าน ประตู หน้าต่าง หรือพื้นที่ที่มีความสำคัญ เช่น เมื่อมีการเคลื่อนไหวหรือมีวัตถุขวางขัดขวางระหว่างเซ็นเซอร์พื้นผิวที่ที่กำหนด ระบบจะส่งสัญญาณเตือนทันที สามารถติดตั้งในพื้นที่ที่อ่อนไหว เช่น ภายในบ้านที่ไม่มีการเคลื่อนไหวในขณะปกติ ประโยชน์นะครับ ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้แม่นยำ ลดความเสี่ยงการบุกรุก การตรวจจับได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ตรวจจับได้ในพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง สามารถใช้ได้ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังครับ ความท้าทายและข้อจำกัด ผลกระทบจากสภาพแวดล้อม เช่น อุณหภูมิสูง ความชื้น ฝุ่นหรือฝุ่นละออง ระยะเวลาการจับที่กำที่จำกัดเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีอื่น ๆ ผลกระทบจากสิ่งกีดขวางที่อาจขวางขัดขวางการสะท้อนคลื่นได้ครับ ความเคลื่อนไหวต่อสิ่งรบกวน ข้อจำกัดในการตรวจจับวัตถุขนาดเล็กหรือทรงกลม ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อม ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งและการบำรุงครับ แนวโน้มในอนาคตนะครับ ความแม่นยำที่เพิ่มขึ้นด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ หรือเซ็นเซอร์หลายฟังก์ชัน การใช้งานแบบไร้สาย การใช้งานในพื้นที่ที่ขนาดใหญ่ครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ บทบาทนะครับ หน่วยงานที่มีหน้าที่รักษาความปลอดภัยในประเทศ รวมถึงการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นอัลตราโซนิกในการตรวจจับและป้องกันภัยคุกคามครับ สรุปนะครับ การใช้เทคโนโลยีอัลตราโซนิกในระบบรักษาความปลอดภัย เป็นเทคโนโลยีที่มี ศักยภาพสูงในหลายด้าน โดยเฉพาะในการตรวจจับการเคลื่อนไหวและการป้องกันภัยคุกคามในพื้นที่ต่างๆ ถึงแม้ จะมีข้อจำกัดบางประการในการ ในเรื่องของระยะการตรวจจับและการแทรกสัญญาณจากสิ่งแวดล้อม แต่เทคโนโลยีนี้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีแนวโน้มในการใช้งานหลากหลาย มากขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะในด้านการรักษาความปลอดภัยทั้งในบ้านอาคารและพื้นที่สาธารณะครับ ขอบคุณครับ